หลายคนจูงมือพาเด็กไปดูหนังอย่างบาร์บี้นะครับผมแต่เขาไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วหนังบาร์บี้เนี่ยรอบนี้มันไม่ได้เป็นหนังเด็กนะจ๊ะเออนะคือมันเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเขาสามารถที่จะปูเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับข้องกับการเมือง เกี่ยวข้องกับสภาพสังคมหรือแม้กระทั่งเรื่องของสังคมชายเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะการกัดจิกสังคมต่างๆนะโอ้โหเขาสามารถที่จะใส่ลงไปในหนังที่ดูแล้ว mass mass อย่างเงี้ยได้คือไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับนี่คือรีวิวหนังบาร์บี้ของผมนะครับคือผมไปดูมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเออจากรอบสื่อนะครับคนแต่งตัวเป็นสีชมพูชมพูเต็มไปหมดเลยคือเป็นรอบสื่อที่คึกคักมากๆนะฮะ แต่ว่า
I thought I might stay over tonight.
ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือได้ดูหนังออก มา เนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเองเนี่ยมันก็พูดถึงอะไรหลายอย่างที่เฮ้ยดีงามเหมือนกันโดยเฉพาะการเ
Because we're girlfriend boyfriend.
ห็นคุณค่าใน
I'm actually not sure.
ตัวเองเพราะบาร์บี้เองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับตัวเองอ่ะไม่ได้ belong กับตรงนั้นอะไรเงี้ยในโลกของบาร์บี้จนสุดท้ายต้องมาที่โลกของชีวิตจริงเพราะว่าเหมือนกับนางได้ชุดความคิดใหม่อะไรเงี้ยที่ทำให้นางเหมือนตื่นรู้จากโลกเดิมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอเขามาที่โลกจริงเนี่ยแล้วก็ได้ไปเจอคนที่เป็นเจ้าของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบเจ้าของกำลังจะทอดทิ้งเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเออนะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเคนเองที่เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้รับความสำคัญเลยจากบาร์บี้เป็นเหมือนตัวประกอบในชีวิตนางตลอดอะไรเงี้ยนะฮะก็เหมือนกับเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาเจอที่ที่คนเห็นค่าเขาเนี่ยเขาจะ
I'm coming with you.
ทำยังไงเอออันนี้
I literally go
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวบาร์บี้เองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะไปอ ยู่ในที่ที่เขา
Oh, looks like this beach is a little too much beach for you, Ken.
รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าเขาถูกสร้างมา
If I wasn't severely injured, I would beat you off right now, Ken.
ทำไมเขาถูกสร้างมาเพื่ออะไร แล้วเขาจะเป็นอะไรได้อีกมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
I'll beach off with you any day, Ken.
คือผมว่าเป็นหนังที่ว่าด้วย
Anyone who wants to beach him off has to beach me off first.
เรื่องการค้นหาตัว เองแล้วมีความเป็นหนังของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
I will beach both of you off at the same time.
เพราะว่า
Beach both
คู่ตัวละครที่มาจากโลกชีวิตจริงก็จะมีคู่แม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องมากอบกู้โลกของบาร์บี้อะไรเงี้ยให้พ้นกับ ปัญหาบางอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยนะครับต้องไปดูเองว่าเป็นยังไงเออนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความอีลุงตุงนางในเชิงความวายป่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาก็เล่าออกมาได้น่ารักหนังมันมีความเบียวๆมากเลยหลายคนดูตอนแรกก็อาจจะงงผมดูรอบแรกเนี่ยผมยังไม่กล้ารีวิวเลยเพราะว่าผมแบบเฮ้ยมันจูนกันแบบว่าบางทีมันมีจูนติดจูนไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นหนังที่มีคุณภาพเลยทุกคนเป็นหนังที่กำกับโดยผู้กำกับอย่างเกตาเกอร์วิกซึ่งเป็นผู้กำกับหญิงไฟแรงมากในยุคนี้นะครับซึ่งเป็นมือรางวัลด้วยนะครับเป็นหนังที่แบบว่า
I can.
เออ ได้ชิงออสการ์อย่าง Lady Bird หรือเรื่องอื่นๆ
I thought I might stay over tonight.
เงี้ยนะฮะ
Because we're girlfriend boyfriend.
เอ่อ Little Women อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หนัง mass สีลูกกวาด อย่างเดียวเท่านั้นนะ
I'm actually not sure.
ฮะแต่ว่านี่คือหนังที่เขามีเรื่องราวของการใส่ หัวจิตหัวใจหลายอย่างลงไปในหนังนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่ามีแนวคิดที่น่าสนใจมากแล้วไอ้ความการเมืองในหนังเนี่ยการที่แบบว่าคนกลุ่มนึงที่พยายามจะเปลี่ยนกฎมาอะไรเงี้ยเพื่อเอื้อต่อพวกพ้องตัวเองเนี่ยโอ้โหมัน พ้องกับสถานการณ์ไทยในตอนนี้มากแล้วยิ่งเขาบอกมีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญในโลกของบาร์บี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าโอ้ my god อะไรมาถูกช่วงถูกเวลาขนาดนี้นะครับผมก็ต้องไปดูกันเองครับว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความบันเทิงของมันอยู่นะครับอาจจะแบบไม่คุ้นชินบ้างใน
I'm coming with you.
บางฉากอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยถ้าคุณจูนกันมันติดนะเออเฮ้ยมันทำงานอยู่ยิ่งรอบสองผมดูเนี่ยผมยิ่งชอบกว่าเดิมนะครับก็
I literally go nowhere.
เห็นถึงความเป็นแบบว่าเ
Much beach for you, Ken. If I wasn't severely injured, I would beat you off right now, Ken.
ฮ้ยบาร์บี้ นะแต่ว่า มันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็น
I'll beach off with you any day, Ken.
ตุ๊กตาสำหรับ เด็กผู้หญิงเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามัน
Anyone who wants to beach him off has to beach me off first.
คือโลกทั้งใบ
I will beach both of you off at the same time.
มันคือ อ่าการที่ เขา ก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงก็สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออตัวละครที่เขารู้สึกว่าเขาก็มีชีวิตเหมือนต้องไปดูกันว่าหนังจะเล่ายังไงนะจ๊ะ